ค่ะอันนี้เป็นปั๊ม submerse นะคะ ยี่ห้อรีเบนโต้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นสำหรับบ่อสามนิ้วนะคะ ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นขนาดเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะคะ รุ่น สาม แอล บี สามจุดห้าทับแปดสิบห้าขีดเก้าสิบหกทับเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้ outlet หนึ่งนิ้วนะคะ ค่าแรงดันโวลต์หกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบโวลต์นะคะ แปดร้อยถึงสามพันห้าร้อยรอบนะคะกำลังกำลังมอเตอร์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หรือประมาณหนึ่งแรงนะคะ แปดสิบห้าเมตรนะคะ head สูงสุด แล้วก็ปริมาณน้ำห้าสิบแปดลิตรต่อนาทีนะคะ สิบสี่ใบพัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นผอมนะคะลำตัว ประมาณ อ่าเดี๋ยวหนูวัดให้ดูเลยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าถามเข้ามานะคะ ว่าลำตัวสามนิ้วมันประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณเกือบเกือบสามนิ้วนะคะ สองนิ้วกว่าๆนะคะ เดี๋ยวดูที่ตลับเมตรได้เลยนะคะ บางคนเขาก็คิดว่าจะยัดท่อไม่ได้นะคะ ท่อสามนิ้ว เดี๋ยวเราจะลองยัดท่อให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี นะคะ ขนาดสามนิ้ว ตัวนี้จะ แปดจุดห้า นะคะ ความหนาข้างนอกก็จะอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าหนาข้างในก็วัดเข้ามานะคะ อยู่ที่สามนิ้วนะคะ แต่มันก็จะหนากว่าตัวปกติคือห้า มิลห้านะคะ ตัวชั้นห้า อันนี้เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะคะ submerse นี่นะคะ ฝั่งฝั่งด้านคีบด้วยนะคะ ใส่เข้าไปได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าที่หย่อน อ่า หย่อนบ่อสามนิ้วนะคะ เจาะบ่อสามนิ้วไว้ ตัวนี้ก็ใส่ได้นะคะ ไม่มีปัญหาความหนาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ชั้นห้านะคะ ก็จะบางขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ข้างนอกก็จะอยู่ที่ สามจุดห้า เหมือนกัน แต่ว่าข้างในก็จะกว้างกว่าหน่อยนะคะ เพราะว่า มันจะมีขนาดที่บางกว่าตัวท่อเมื่อกี้นะคะ นี่เราเราจะใส่ปั๊มให้ดูนะคะ นี่ก็จะโล่งเลยนะคะ โอเคนะคะ ปกติดีนะคะ ใส่ได้นะคะ ปั๊ม submerse ตัวนี้บ่อสามนิ้วใส่ได้เลยนะคะ หลายข้อข้องใจนะคะสำหรับลูกค้าบางคนที่เขาถามมา กลัวว่าจะใส่บ่อของตัวเองไม่ได้นะคะ ตัวนี้ใส่ได้นะคะสามนิ้ว โอเคนะคะ ตัวกล่อง control สามร้อยสามสิบวัตต์สี่แผงต่ออนุกรมได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น high volt นะคะ อนุกรมได้เลย แล้วก็เป็น เอ็ม พี พี ที นะคะ ตัวกล่อง heat sink ระบายความร้อนได้ดีเหมือนรุ่นทั่วไปนะคะ แต่ว่าต่ออนุกรม อ่าเป็น high volt นะคะ จะรุ่นทั่วไปยังทำไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาทางร้านมังกรฟ้าได้เลยนะคะ